วันนี้นะคะเจ๊จะพามาทำทับทิมกรอบจ้า โดยใช้บัวหิมะนะคะ ปกติเจ๊ทำก็จะใช้เป็นแห้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาใช้บัวหิมะทำกันจ้า เพราะว่าพี่สาวสั่งบัวหิมะมาให้ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย
Okay.
ขั้นตอนแรกนะคะก็นำบัวหิมะมาหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ สี่เหลี่ยมแบบนี้ จากนั้นก็นำไปต้มนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้จ้า พอบัวหิมะเราเริ่มเย็นลงแล้วนะคะ ก็นำมาใส่น้ำแดงนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นแบบนี้เลยจ้า ให้ออกสีแดงเลื่อๆเลย จากนั้นก็นำกระดาษมาซับน้ำนะคะ ให้มันออกหมาดๆนะ แล้วก็เทแป้งมันลงไปนะคะ แล้วก็เขย่าเขย่านะคะ ให้ตัวแป้งติดกับตัวบัวหิมะที่เราเคลือบน้ำแดงไว้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เจ๊จะทำประมาณสองรอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ
Okay.
ก็เอาหม้อใส่น้ำไปตั้งไฟให้เดือดเลยจ้า พอเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไอ้ตัวทับทิมกรอบนะคะ ไปต้มจนให้แป้งออกมาใสๆเลยนะคะ แล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็นไว้จ้า นี่เจ๊เตรียมน้ำเย็นไว้ละ เย็นเจี๊ยกๆเลยนี่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต้มทับทิมกรอบกันก่อนเนาะ ตอนนี้ทับทิมกรอบเราก็ได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำกะทิที่ใส่ เจ๊จะใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะคะ ที่แบบว่าเขาอบควันเทียนสำหรับทำขนมไว้แล้วนะ แบบนี้เลย
Okay.
จากนั้นเจ๊ก็จะเติมน้ำตาลและเกลือลงไปนะคะ เกลือใส่ลงไปนิดหน่อยก็พอนะคะ เดี๋ยวเค็ม ส่วนน้ำตาลนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบหวานขนาดไหนนะ แล้วเจ๊ก็เอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ไม่ต้องไปต้มให้เสียเวลานะคะ เอาแบบง่ายๆสบายๆ เพราะเจ๊ไม่ชอบอะไรยุ่งยาก เสร็จหมดแล้วเราก็มาตักใส่ถ้วย หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย อร่อยแล้วก็กรอบเหมือนกับที่เราใช้แห้วทำเลย ลองทำทานกันดูนะจ้า วันนี้เจ๊ต้องไปก่อนแล้วนะ ฝากติดตามคลิปเจ๊ด้วยนะ ขอบพระคุณมากๆ ใครติดตามคลิปเจ๊ ติดตามช่องเจ๊ ขอให้เฮง ขอให้รวยถูกหวยทุกงวดเลยจ้า
Okay. Yeah.